จะมาปลูกพริกกะเหรี่ยงจ้าวันนี้ ยกร่องไว้เรียบร้อย เดี๋ยวจะปลูก ขุดหลุมก่อน ยกร่องมาแล้ว เฮ้ย หาวคักสองตัวนั้น แมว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  แต่ก่อนมันก็เป็นร่องพริก แต่เราเอาออกเราปลูกใหม่ ปลูกพริกกะเหรี่ยง ขุดเป็นหลุม เริ่มปลูกแล้วนะคะ พริกกะเหรี่ยง
ต้นเล็กมาก
หลุมละสองต้น หลุมเล็กมาก <laughs> ต้นเล็กมาก เอามาแต่นานั่นไงกล้าหว่านไว้ เราก็ใส่หลุมละสองต้นไปเลย เวลาเก็บมันจะได้เยอะๆ คุ้มๆ ตอนแรกจะเป็นพริกชี้ฟ้า แต่เราเอาออก ปลูกกะเหรี่ยงดีกว่า คุ้มกว่า
ต้นเล็กมาก
วันนี้วัน
พุธ
ปลูกวันพุธ
ดกคือกัน
ดกไหมนะ
ดก
<laughs> ดกนะคะ มันไม่เกี่ยวกับว่าวันอะไร มันเกี่ยวที่คนปลูก และความใส่ใจ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวพอได้น้ำได้ปุ๋ยเนาะ ก็น่าจะสมบูรณ์
เล็กมาก ปลูกยาก แต่
ปกติต้นกล้าเราจะใหญ่กว่านี้
เรารีบ
เรารีบไง เราก็เลยได้เล็กมาก จะรอดไหมนี่
รอด
รอดดูดิ
รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ เวลาปลูกอะไรเราต้องรดน้ำให้ท่วมเลย
รดน้ำให้ท่วมเลย นี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงที่ได้เก็บขาย อันนี้จะได้เก็บขายตลอด มันก็จะเสื่อมสภาพลงแล้ว ก็เลยต้องปลูกเพิ่มใหม่อีกแถวหนึ่ง อันนี้กะเหรี่ยงแถวหนึ่ง เม็ดสวยมากนะ นี่เม็ดเขาจะใหญ่ๆ แถวหนึ่งนี่คุ้มเลยขาย อันนี้มันเหี่ยนละ มันนานละ หักทิ้ง ฝั่งนี้จะเอาไว้ปลูกผักชีปะ ทำแปลงไว้ละ พอไหมล่ะ
ต้องปลูกริมนู้นอีก ก็เหลือ เอามาเหลือ
น่าจะเหลือๆนะ แถวนี้เสร็จก็ฝั่งนู้นอีก นี่ค้างแปลงนะทุกคน ค้างแปลง เตรียมกำลังจะปลูกแตงร้าน ทำค้างไว้ก่อน จะปลูกไว้แล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งจะขึ้น นี่ เขียวๆ ปลูกช่วงเย็น อากาศมันไม่ร้อน แดดไม่มี พริกน่าจะติดง่าย อีกโล หน่อยคักหน่อยแน่ ปี๊บ
ต้นมันแคระแล้วอ่ะ เราก็เลยพยายามที่จะมาปลูกแบบบูมให้มันโต
ใช่ มันแคระแล้วไง มันไม่โตแล้วนะ ตอนแรกมันก็ดีอยู่นะ อยู่นา
ใช่
ทีนี้เหมือนมันฝนไม่ มันไม่ตก นี่จะเป็นกวางตุ้งนะคะ หว่านไว้ กวางตุ้ง ผักชีลาว ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวแปลงแตงร้าน เดี๋ยวเราต้องซื้อตาข่ายมาทำตักเป็นตาข่ายให้มันเลื้อยขึ้นตาข่าย เดี๋ยวจะต้องทำอีกคลิปหนึ่งนะ รอดูอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคน ปลูกเสร็จเราก็รดน้ำให้มันชุ่มๆ ถ้าไม่ชุ่มก็ไม่ติด ก็เหี่ยว โอ้โห น้ำเขียวดีเนาะ น้ำอยู่ในถังนานมาก
ไป
จ้า รดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลานะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยจ้า บ๊ายบาย รอดูผลผลิตต่อไป